สวัสดีค่ะ ชาวแฟนเพจทีเชอร์จ๋าพาคุยนะคะทีเชอร์มีโอกาสไปเที่ยวดอกคอสมอสนะคะ ทุ่งดอกคอสมอสที่อำเภอซับใหญ่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ต้องโทรศัพท์ทางนี้อย่างเดียว <laughs> โทรศัพท์เขาสวย เอาไปทีนี้เรื่องเรื่องน่ะเขาออกมาทานแล้วแต่ไม่รู้ว่าไปไหนเขา
สวยๆนะจ๊ะ ทุ่งคอสมอสอำเภอซับใหญ่ค่ะ อยู่ที่แปลงทุ่งกังหันลม สวยงามค่ะ ดอกกำลังสดชื่นวัยหนุ่มวัยสาวอันนี้แปลงแรกๆ